ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของทางช่องครับขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาเลือกชมเลือกซื้อ งัวไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลอยากได้เอาหลายโค้มขึ้นไปเอาหลายชุดขึ้นไปก็ยนยวนกันได้เรื่องระยะทางครับแต่ว่าถ้าเอาหน่อยโค้มระยะทางอยู่ไกลก็ซอยคาน้ำมูกน้ำมันผมด้วยครับ เล็กๆน้อยๆพ่อเติมน้ำมันไปหากันฮอดครับพี่น้องครับอ่ะฝากเบอร์โทรไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะ บัดนี้หันมาเมืองงัวครับพี่น้องครับถ้ามีตำหนิรูปพรรณสันฐานบางใดผมสิบอกสิกล่าวเราไปเลยครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ท่านใดหางัวแม่ลูกเลี้ยงครับอ่าแม่ลูกร้อย ร้อยพ่อเลี้ยงนะครับเป็นร้อยกลางๆครับแม่เป็นอ่าไทยกลางบามันลูกก็เป็นลูกอ่า ผสมบามันเหรอครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองลูกไส้ อายุห้าหกเดือนแม่ทับผ่านรอบได้สองเดือนกว่าสามเดือนเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับผมไม่ได้ตรวจท้องให้ครับแต่ว่าก็ทับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มึงตัวลูกเพิ่นนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าพ่อมึงอยู่หรอครับพี่น้องครับในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเด้อครับ อ่าส่งส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ เนี่ยตัวลูกไส้เพิ่น ไส้กับแข้งขาใหญ่กับพ่อมึงอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นเลยครับพี่น้องครับ กินยาดีครับ เนี่ยแม่โบด นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้ความสดครับพี่น้องครับ อ่าซื้อสองท่านอาจจะได้สามอ่าผ่านไปชุดที่หนึ่งได้ครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้ลงมามึง อ่า เป็นชุดที่ชุดที่สอง เป็นแม่แยกลูกกับตัวผู้นะครับ อ่าท่านใด หาเลี้ยง ก็ลองพิจารณามั้งครับ แม่แยกลูกนี่ก็ เคยมีลูกมาหนึ่งตัวเราก็รุ่นท้องพร้อมครับ แม่สองตัวนี้มันอมเนื้อครับกับตัวผู้ อ่าตัวผู้ไทยไง อายุขวบกว่า อันนี้ก็ขายราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเด้อ ชุดที่สองครับเดี๋ยวผมพาลงมาเบิ่งครับ นี่ครับ ตัวยืนอยู่นี่เลยครับพี่น้อง อ่า สูงกับเมตรยี่สิบห้าบวกแต่ตัวนี้มันอมเนื้อครับพี่น้องครับอมเนื้อสองตัว เนี่ยเคยมีลูกมาหนึ่งตัวครับอันนี้ก็เป็นงัวไทยพื้นบ้านเขาครับพี่น้องครับไทยมีน้ำไทยไก่ งัวเขาดอนเป็นจังซี่ครับพี่น้องอันนี้ก็ตัวผู้ ตัวผู้ไทยไงอายุขวบกว่า อ่า ก็ลองพิจารณามือครับ อ่าผ่านไปชุดที่สองครับพี่น้องครับ ชุดที่สาม เป็นชุดสี่ตัวครับพี่น้องครับ เป็นชุดสี่ตัว อ่า ประกอบด้วย เดี๋ยวครับ เออนี่ครับตัวสามตัวขวางข้อนี่เดี๋ยวผมจำงวดอะไรอยู่ พอชุดชุดแรกที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านี่ก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง อ่าวังสะพุงบ้านหนองหินอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเพิ่นซื้อน้ำผมประจำครับ อ่าชุดสี่ตัว ก็ขาย ในราคา สองหมื่นสองพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ อ่านี่ตัวที่หนึ่งเป็นลูกผสมบามันสวยๆสี่ตัว นี่ครับตัวเรียนไปนี่นี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สาม เดี๋ยวพาขึ้นไปเมืองครับ ก็สิไปน้ำกันดีๆดอกอันนี้ชุดที่สามนะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้อง อยากยกชุดใดใส่กันก็ได้ครับพี่น้องครับ อ่าผมก็มี ส่วนลดให้แต่ว่าลดได้บ่หลายครับถ้ายก ชุดหนึ่งสองสามใส่กันได้ชุดหนึ่งชุดสามก็ได้ชุดสองชุดสามก็ได้ เดี๋ยวแต่พ่อแม่พี่น้องอยากยกชุดใดครับ เดี๋ยวครับ สี่ตัวมันสิเป็นหัวขวางข้อไปมาทุกตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยสี่ตัวนี่ครับยกเว้นยกเว้นตัวผู้ตัวลูกตัวเลี้ยงครับนี่สี่ตัวตัวไปน้ำกันนี่เด้อครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพันบาท นี่ครับมันเป็นงัวคอกเดียวกันเนี่ยครับหกตัวแต่ว่าผมมาแยกออกเป็นชุดเป็นชุดเรือพี่น้องครับท่านที่ยกไปน้ำกันก็ได้ นะครับชุดสี่ตัวเมียนะครับที่ร่างเขาคอกอยู่นะครับ อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จบจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ